สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
คิเลียน เอ็มบัปเป้และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ สองดาวยิงชื่อก้องโลก ไม่เห็นด้วยกับแผนการจัดฟุตบอลโลกทุกๆ สอง ปีของฟีฟ่า สหพันธ์ลูกหนังนานาชาติเสนอแนวคิดจัดฟุตบอลโลกทุก สอง ปี เพื่อเปิดโอกาสให้ชาติเล็กๆ ได้มีส่วนร่วมในฟุตบอลรายการนี้มากขึ้น ซึ่งมันทำให้เกิดข้อถกเถียงมากมายตามมา ฟุตบอลโลกคือฟุตบอลโลก มันพิเศษ เพราะมันถูกจัดทุกๆ สี่ ปี มันคือรายการดีที่สุดในโลกกองหน้าของ PSG กล่าว ถ้าคุณจัดมันทุกสองปี การเล่นฟุตบอลโลกจะกลายเป็นเรื่องปกติ ผมอยากจะบอกว่าการเล่นในรายการนี้มันไม่ปกติ มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อ เราลงเล่น หกสิบ เกมต่อปี แล้วมียูโร ฟุตบอลโลก เนชั่นลีก มีการแข่งขันมากมาย เรามีความสุขที่ได้ลงเล่นนะ แต่เมื่อมันมากเกินไปเราก็ไม่ไหว เราต้องฟื้นฟูร่างกาย เราก็ต้องผ่อนคลายบ้าง ถ้าแฟนบอลอยากดูเกมที่มีคุณภาพและความสวยงามของเกมฟุตบอล ผมคิดว่าเราต้องเคารพสุขภาพของนักเตะด้วย ด้านดาวยิงของไบเยิร์นมิวนิกกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เรามีเกมมากมายในทุกๆปี มีสัปดาห์ที่ยากลำบากเยอะมาก มันไม่ใช่แค่เกม แต่เราต้องเตรียมทีมสำหรับฤดูกาล เตรียมทีมสำหรับรายการใหญ่ ถ้าคุณอยากเสนอสิ่งที่พิเศษ สิ่งที่แตกต่าง เราก็ต้องการพักด้วยนะ ถ้าคุณจัดฟุตบอลโลกทุกสองปีความคาดหวังต่อตัวนักเตะที่จะลงเล่นได้ฟอร์มดีที่สุดก็จะตกลงไป สภาพร่างกายและจิตใจก็จะรับไม่ไหว คิเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงสุดจี๊ดของปารีสแซงต์แชร์แมงสุดปลื้มที่ได้รางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของ Global Soccer Award พร้อมตั้งเป้าพัฒนาฝีเท้าของตัวเองต่อไป คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงจ่าฝูงลีกเอิงฝรั่งเศสเผยว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่สำหรับตนที่ได้รับเลือกให้คว้ารางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมประจำปีของ Globe Soccer Award ในพิธีที่จัดขึ้นที่มหานครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ได้รับรางวัลทรงเกียรตินี้เป็นสมัยแรกโดยเอาชนะอีก ห้า ผู้ท้าชิงอย่างคาริมเบนเซม่าจากเรอัลมาดริด โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล ลิโอเนลเมสซี่จากปารีสแซงต์แชร์แมง คริสเตียโนโรนัลโดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากไบเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลนี้เมื่อปีก่อนได้สำเร็จ ผมดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ ที่ดูไบ ถือเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้เห็นนักเตะดังๆมาอยู่ที่นี่เพียบ และแน่นอนนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่สำหรับผม ผมอยากจะขอบคุณ PSG ที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด รวมถึงทีมชาติฝรั่งเศสด้วย ผมอยากจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการลูกหนัง ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้ คุณจำเป็นจะต้องมีความกระหายที่จะพัฒนาในทุกๆวัน ตอนนี้ผมคือหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรียบร้อย ดังนั้นผมจำเป็นจะต้องตั้งเป้าให้สูงขึ้นในทุกวันและทุกปี ฤดูกาลนี้กระทุ้งไปแล้ว สิบห้า ประตู จากการลงเล่นให้กับ PSG รวมทุกรายการ ยี่สิบสี่ นัด และเขาเพิ่งจะเป็นกำลังสำคัญ ช่วยทีมชาติฝรั่งเศส คว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกมาครองได้เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา บอกโดแจ้งกับเอซีมิลานแล้วว่าจะไม่ปล่อยยาซินอัลลี่ไปร่วมทัพก่อนกำหนด มิลานจ่าย สิบ ล้านยูโรซื้ออัลลี่มาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนปล่อยนักเตะเล่นให้กับต้นสังกัดเดิม ในสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามปีศาจแดงดำมีแผนที่จะเรียกตัวมาร่วมทัพในเดือนมกราคมนี้ เกาโชเมกาโตสื่ออิตาลีระบุว่า บอกโดได้แจ้งมิลานไปแล้วว่าจะไม่ปล่อยอัลลี่ไปเล่นที่ซานซิโร่ก่อนระยะเวลาที่ตกลงกันไว้คือช่วงกลางปีหน้า ดังนั้นปีศาจแดงดำจะต้องมองหาทางเลือกอื่นในการเสริมทัพช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแทน ทั้งนี้มิลานจะประสบปัญหาในต้นเดือนตุลาคมต่อถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เพราะแฟรงเกซิเย่และอิสมาเอลเบนาเซอร์ จะต้องไปเล่นในทัวร์นาเมนต์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่ประเทศแคเมรูน ดังนั้นเทรนเนอร์สเตฟานโน บิโอลีจึงต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเพิ่มในช่วงตลาดต้นปีหน้า เอซีมิลานสนใจดึงตัวอับดูดิยาโลกองหลังของปารีสแซงต์แชร์แมงไปร่วมทีม เพื่อเข้ามาช่วยงานแนวรับช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล ปีศาจแดงดำมีปัญหาแนวรับอย่างมาก ถ้าอาการบาดเจ็บที่เล่นงานนักเตะสลับไปมา และที่น่าหนักใจมากที่สุดคือการเสียซิมอนเคียร์